ต่อไปนะคะเราจะไปที่ คุณอานิตยาค่ะ
กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนิตยาคาโดน่านะคะหรือแหม่มค่ะชื่อเล่นชื่อทางธรรมเพียรเพลินพุทธอายุ40ปีเป็นจิตอาสาคบคุ้นสวนป่านาบุญต่างประเทศ สวนหกต่างประเทศค่ะประเทศออสเตรเลียค่ะ แหม่มก็มายกมือขอโคโฮสนะคะแต่ว่าไม่เห็นพี่น้องยกมือเท่าไหร่ในการส่งการบ้านแหม่มก็ขอโอกาสนี้เลยแล้วกันนะคะก็แหม่มก็จะมาขอส่งการบ้าน การวางใจ เมื่อคืนนะคะที่บ้านอินเทอร์เน็ต ไม่มีแล้วก็ มันจะเป็นปั๊มน้ำอะค่ะคุณรู้ที่บ้านน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วทีนี้มันรั่ว พอน้ำมันรั่วเสร็จปุ๊บ โอ้เราจะทำยังไงดีเนาะเพราะแหม่มอยู่กับลูกชายก็เลย ได้ตั้งสติเอาอย่างนี้แล้วกัน ก็เลยไปปิดวาล์วน้ำพอปิดวาล์วน้ำเสร็จปุ๊บคือน้ำทั้งบ้านก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะคะแล้วเราจะทำยังไงต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่ สอนในเรื่อง กินน้อยใช้น้อยโดยเฉพาะเรื่อง น้ำสมุนไพรในตัวปกติเราก็ได้เก็บอยู่แล้ว ก็ได้เอาถังใบหนึ่งให้ตัวเองใบหนึ่งให้ลูกชายใบหนึ่งก็ได้เก็บตรงนั้นนะคะแล้วทีนี้ก็เลยมาคิดต่อว่ามาดูใจ เนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราคงจะหงุดหงิดแล้วก็โวยวายเพ่งโทษไปถึงโน่นเลยนะคะปกติก็จะอดีตพ่อบ้านเลยอะไรก็จะอดีตพ่อบ้านทั้งนั้นเลยแต่ตอนนี้เนี่ยเสร็จปุ๊บมันไม่ใช่นะ วันเรามาวันนี้วันอาทิตย์ถึงเราจะโทรไปหาเขาหรือโทรไปหาช่าง มันก็ ซ่อมไม่ได้อยู่แล้ว ก็เลยว่าไม่มีน้ำก็ไม่มีน้ำไปแต่พอถึง เมื่อคืนก็บอกลูกชายว่าไม่อาบน้ำจะเป็นไรไหมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่เพราะว่าเราก็ไม่ได้สกปรกอะไรเนาะ แต่ว่าพอมาถึงตอนเช้า แหม่มก็เลย ได้คิดว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อแท้งน้ำมันรั่วแล้วเราไปเปิดน้ำไหมแล้วเราก็รองน้ำเอาไว้ เผื่อที่จะเอามาใช้นี่คือการแก้ปัญหาของแหม่มในตอนเช้าวันนี้นะคะแล้วก็ไปต้มน้ำร้อน เพื่อที่จะมีน้ำร้อนให้ลูกชายแล้วก็บอกเขาว่าอาจารย์สอนว่าจะต้องอาบน้ำให้ได้5 ขันนะแพทย์ยูจะลองดูไหมก็เลยบอกลูกชายนะคะก็เลยมีถังใบหนึ่งแล้วก็ได้พากันอาบน้ำ5 ขันสรุปว่าอาบน้ำ5 ขันได้ค่ะคุณรู้ค่ะอันนี้เป็นอันนึงที่แบบจับได้นะคะแล้วใจก็ผ่าน แล้วก็มีความเบิกบานด้วยนะคะแล้วมีเรื่องนึงมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากปกติมันจะดีท็อกตอนเย็น แล้วทีนี้ลูกชายเลยบอกว่าฉันอยากดีท็อกแม่บอกโอ๊ย ดีเนาะตอนแรกเห็นความดีใจแล้วทีนี้มาเห็นทุกอีกตัวนึงทำไมจะต้องมาอยากดีท็อกวันนี้ด้วยนะแพทเพราะว่ามันไม่มีน้ำนะลูกอะไรแบบนี้อะค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเอาลองดูถ้าเขาอยากทำก็เลยใส่ไปให้เขาแค่100 ซีซีนะคะเพราะว่าเขายังเด็ก ไอ้ทีนี้ก็มีน้ำที่เก็บไว้อะค่ะก็เลยได้ทำดีท็อกอันนึงที่ดีใจก็คือเห็นตัวเองที่ดีใจ ลูกอยากลองเนาะมันเป็นแรงเหนี่ยวนำที่เราทำนะคะแล้วขณะที่เราไม่มีน้ำเนี่ยทำไมเรายังเบิกบานได้อยู่ตรงนี้ค่ะมันเป็น จากที่เราได้ฝึกนะคะแล้วเราก็ ยังอยู่ได้กับทุกสถานการณ์นะคะคุณรู้ค่ะ ก็จะขอแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะอนิตยามีโจทย์มาเป็นโจทย์ที่ดีนะคะ ให้เราได้ทดลองอยู่กับความขาดแคลนนะคะ
ค่ะ
แล้วลูกก็ยังปฏิบัติตามแม่ได้ด้วย แล้วยังได้มีไอเดียที่จะมาทดลองยา9เม็ดเม็ดที่3 ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะยินดีกับคุณแม่ด้วยค่ะ เป็นพลังเหนี่ยวนำให้ลูกนะคะ เป็นตัวอย่างให้เขาที่เขาจะพึ่งตน ในโอกาสต่อๆไปด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณรู้
เอาตอนนี้มีท่านใดจะเพิ่มไหมคะ
Hey, hello.
ค่ะก็อนุโมทนากับน้องแหม่มนะคะ แล้วก็ยินดีกับน้องแหม่มที่ได้ฝึก การกินน้อยใช้น้อยนะคะ เนี่ยถ้าฝึกอีกนะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวก็ฝึกขันเดียวนะของพี่ ออนนี่ฝึกลงมาให้มันได้ขันเดียวขันเดียวนี่ก็จะไม่ค่อยนี่สักเท่าไหร่เพราะช่วงนี้เป็นอากาศหนาวนะคะ ก็เอามาเอาน้ำต้มนะคะมาแล้วก็เอาใช้ผ้านะคะ ใช้ก็วิธีกัวซาผ้าขนหนูไปในตัวด้วยนะคะก็ดีเหมือนกันค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งด้วยเหมือนกัน ค่ะ ก็อนุโมทนากับเหตุการณ์ที่ให้ได้ฝึก
มันเป็นโจทย์ มันเป็นอีกโจทย์หนึ่งค่ะพี่ออนที่ก่อนหน้านั้นแหม่มก็ยังมีการวางใจเกี่ยวกับลูกชายนะคะแล้วพอมีโจทย์มีผัสสะใหม่มาตรงนี้ก็คือไอ้ตรงนั้นน่ะที่เราทุกข์มันก็ผ่านไปนะ
ค่ะ
พอมาถึงว่าเนี่ยตอนนี้น้ำ
Hello.
เราต้องมาคิดว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นคืออินเทอร์เน็ตก็ไม่มีเนาะไอ้ปั๊มน้ำเราก็รั่ว
I just looking now.
เราต้องมาทำ ตรงนี้ค่ะแล้วมันก็ ลืมตรงนั้นไปมันทำให้มีผัสสะขึ้นมาแล้วว่าเราจะแก้ปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ
You called me.
รู้
I can't remember we tried that a while back.
มันทำให้ เราเป็นเนี่ยใจเรายัง เบิกบานอยู่
We can't talk on that one.
แค่นั้นมันเป็นตรงนี้มากกว่าที่เราจะต้อง ทำต่อไป
Remember we tried it a while back and we couldn't
อะค่ะ
ค่ะ
ต้อง
get it working.
ค่ะ
เป็นความสำเร็จนะ
ขอบคุณหมู่ แล้วก็ ค่ะ
ขอบคุณ
<laughs>
แต่ว่า
โจทย์ที่มา
You want the
ค่ะ
ทดสอบ
phone number? You want it
ใช่ค่ะ
ตอนนี้
from Thai Airlines or the other one there?
พี่อยากช่วยปรับ แสงของนิตยานะคะ
มันจะเป็นที่คอมพิวเตอร์หนูหรือเปล่าคะคุณลุงเหมือนพยายามเปลี่ยนมุม
ลองป
ค่ะ
รับที่แสงนั้นดู แสงที่
ตอนนั้นที่
ให้เลือก
คุณรู้เข็งเคยสอนใช่ไหมคะ
ดูที่ข้างของแบบ stop video นะคะ ดูตัวเลือกที่ว่า
Oh, yeah.
setting ค่ะ
ค่ะ
กด setting แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราจะไปเจอที่จะปรับแสงลองดูนะคะ
Yeah.
ลองปรับดู
ไปตรงที่ว่าเมนวลใช่ไหมคะ
คือถ้ากด manual แล้วมันจะเลือกได้ ถ้ากด auto จะเลือกไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เต็มแล้วค่ะคุณรู้มันจะต้องเป็นที่ของคอมพิวเตอร์แบบแน่เลย
แล้วถ้าไม่เต็มล่ะ ถ้าลดลงมาล่ะคะ มันมีแสงอยู่
ก็จะมืดเลยค่ะ
มันมีเรื่องแสงอยู่สองอันนะอีกข้างบนเหนือ
อ๋อ
ตรงนั้นดูอีกอันหนึ่ง
Why does she want to change it?
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะลองดูถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้า เราจะได้ประเมินให้กันได้ว่าชัดขึ้นไหม
เนี่ยค่ะคุณรู้ค่ะแตกต่างไหมคะ หรือว่ามันเป็นที่คอมพิวเตอร์หรือว่ามันเป็นที่หน้าแบบที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ
น่าจะเป็นที่ เพราะว่าข้างหลังมันสว่างอยู่นะถ้าพื้นหลังสว่างนี่
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมุมใหม่ค่ะเพราะว่าเห็นตัวเองมาทุกทีมันจะเป็นเหมือนเบลอๆค่ะกำลังจะแก้ไขตรงนี้เหมือนกันแต่ถ้าเราเข้าในมือถือมันก็จะชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเข้าตรง PC เนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกทีเลย
ค่อยค่อยดู
ค่ะแต่เบมจะขอยกมือที่ว่าขอ
ค่ะ
co-host กับน้องสาวนะคะ ถ้าได้ co-host แล้วก็จะเอามือลงค่ะ
ค่ะโอเค
ขอบคุณคุณรู้ที่ให้โอกาสค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ขอโอกาสส่งการบ้านด้วยนะคะครูรู้ขอ co-host ด้วยส่งการบ้านด้วยค่ะ
Host ช่วยตั้ง co-host ให้ด้วย
ถ้างั้นเราก็ไปที่น้องสาวเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะน้องสาวค่ะ